ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งของอินเดีย เสียง หัวเราะของเด็กๆเคยก้องอยู่ในทุกซอกซอย แต่แล้วพวกเขาก็หายไป คืนแล้วคืนเล่า เด็กๆถูกปีศาจจากป่าลากหาย ไม่มีใครกล้าต่อสู้ ผู้ชายในหมู่บ้านสั่นกลัว ปิดประตูบ้านจุดตะเกียงน้ำมัน แล้ว ภาวนาแต่คำภาวนาก็หาย
O Lord,
ไปในความว่างเปล่า
protect us from this coming storm.
จนกระทั่ง มีแม่คนหนึ่งสูญเสียลูกชายเพียงคนเดียว
O great spirits,
เธอไม่ร่ำไห้ไม่ก้มกราบ เธอ ยืนขึ้น
accept this humble offering.
แล้วสาบานต่อฟ้าและดิน ถ้าเทพเจ้าไม่ช่วย ข้าจะเรียกหาพระแม่กาลี และในความมืดนั้น ดวงตาสีแดงเพลิงคู่หนึ่ง ค่อยๆเปิดออก พระแม่กาลี ได้ยินคำสาบานแล้ว หมู่บ้านนีรัชละตั้งอยู่ริมป่าสารเก่าแก่ ที่ซึ่งแสงอาทิตย์แทบไม่อาจส่องผ่านเรือนยอดหนาทึบ มีลำธารเล็กๆไหลโค้งรอบหมู่บ้าน ฤดูฝน หนาม ท่วมแต่ฤดูแล้ง เหลือเพียงเส้นเงินบางๆบนดินแตก ชาวบ้านยังชีพด้วยการปลูกข้าวฟางเลี้ยงวัว และแลกเปลี่ยนผ้าทอหยาบกับหมู่บ้าน อีกฝั่งแม่น้ำกลางวันหมู่บ้านดูปกติ เสียงโม่ข้าวดังจากทุกหลังคา กลิ่น ควันไฟลอยตามลม เด็กๆวิ่งเล่น รอบต้นไทร ใหญ่กลางลาน แต่พอค่ำลงบรรยากาศเปลี่ยนไป ประตูไม้ถูกปิดตาย ตะเกียงน้ำมันส่องแสงริบหรี่ ราวกับดวงตาแห่งความหวาดกลัว ผู้เฒ่าเล่าเรื่องในป่า มีเงามืดคอยจับตามอง มันกินเสียงหัวเราะ ของเด็กๆ ครั้งหนึ่งคำเล่านั้นเป็นเพียงนิทานขู่ แต่แล้ว มันกลายเป็นจริง เด็กหญิงคนแรกที่หายไปเนี่ยคือบุตรสาวช่างทอผ้า สิ่งเดียวที่เจอคือกำไลไม้หัก ตกอยู่บนทางดินที่มุ่งเข้าสู่ป่า หมู่บ้าน สั่นสะเทือนหลายวัน นะฮะแล้วทุกอย่างก็เงียบไป เหมือนถูกกดไว้ใต้ดิน จากนั้น เด็กอีกคน หายไป แล้วก็อีกคน ทุกครั้งที่เด็กหาย จะเหลือสิ่งเล็กๆ รองเท้า คู่เล็ก ตุ๊กตาไม้ หรือปี่ไผ่ ทุกครั้ง ความเศร้าโศกปกคลุมหมู่บ้าน แต่ความเงียบงันก็กลืนกินทุกสิ่ง ผู้ใหญ่สั่งกันว่า อย่าเอ่ยถึง อย่าเรียกชื่อ ถ้าเรานิ่งเงียบภัยพิบัติจะไม่หันมามองเรา คืนที่ลูกชายหายไป ทั้งหมู่บ้านเงียบกริบ ไม่มีใครกล้าถือคบเพลิงออกค้นหา แม้แต่ผู้ชายที่เคยเป็นกำลังหลัก ก็เอาแต่นั่งก้มหน้าในศาลาชุมชน พวกเขากระซิบกันว่าปีศาจเลือกเหยื่อแล้ว หากเราขัดขวาง มันจะยิ่งโกรธ แต่แม่คนนั้น ไม่ยอมเชื่อเธอวิ่งหาลูกทั้งคืนเท้าเปล่าเหยียบหินจนเลือดซึมเสียงเรียกลูกสะท้อนหายไปในความมืดของป่าสิ่งเดียวที่เธอพบตอนรุ่งสาง คือปีไผ่เล็กๆของลูกตกอยู่ริมป่าชาวบ้านล้อมดู ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำปลอบแม่คนนั้นหงีเงยหน้ามองพวกเขาดวงตาแดงก่ำ ราวกับไฟนี่หรือคือเจตนาของฟ้าฟ้าแบบไหน ที่พรากเด็กไป นี่หรือคือกรรมเด็กที่ยังไม่ทันเติบโตต้องรับกรรมอะไรไม่มีใครตอบมีเพียงสายตาหลบเลี่ยงเธอก้าวไปที่ต้นศาลาใหญ่กลางหมู่บ้านขุดดินด้วยมือเปล่าฝังปี่ไผ่ไว้ใต้รากแล้วลุกขึ้นเสียงเธอสั่นแต่กังวานข้าสาบานถ้าเทพเจ้าหันหลังให้ข้าจะเรียกหา
A thunderous, powerful laugh.
พระแม่กาลีถ้าปีศาจพรากลูกไปข้าจะตามไปถึงรังมันถ้าต้องสังเวยหัวใจข้าก็ยอมแต่ลูกของข้าจะไม่หายไปอย่างสูญเปล่าเสียงสาบานก้องกังวานไปทั่วลานผู้เฒ่า ร้องห้ามอย่า อย่าเอ่ยนามพระแม่กาลี นางนำมาเพียงเลือดและความตายแต่แม่คนนั้นไม่หยุดเงยหน้ามองฟ้าสีมนดวงตาเปล่งแสงแห่งการท้าทายจากคืนนั้นเธอไม่เหมือนคนในหมู่บ้านอีกต่อไป ในขณะที่พวกเขาเนี่ยหดตัวด้วยความกลัวเธอกลับลุกขึ้น เตรียมเสบียงเหลาไม้ให้เป็นหอกขอหยดน้ำมันงาเก็บใส่ไหดินคนทั้งหมู่บ้าน มองเธอเหมือนมองคนบ้าแต่ในแววตาแม่คนนั้นเนี่ยคือสิ่งที่หมู่บ้านทั้งหมดยอมทิ้งไปแล้วความกล้าที่จะ เผชิญหน้ากับความมืดคืนนั้นขณะที่ทั้ง หมู่บ้านปิดประตูเงียบแม่คนนั้นก้าวออกจากบ้านเพียงลำพังบนบ่ามีเพียงถุงผ้าเก่าภายในมีข้าวแห้งไม่กี่กำมือไหดิน เล็กบรรจุน้ำมันงาและมีดสั้นที่ขึ้นสนิมแล้วไม่มีใครส่ง ไม่มีใครกล้ามองทั้งหมู่บ้านเหมือนฝังเธอไปพร้อมกับลูกชายดวงจันทร์เสี้ยวเล็กแขวนอยู่บนฟ้า ราวกับคมมีด บางเฉียบเธอก้าวไปสู่ป่าสารที่ผู้คนเชื่อว่าเป็นแดนของปีศาจเสียงแมลงดังระงม ลมพัดจนกิ่งไม้เสียดสีกันดังราวกระดูกหักแต่เท้าของเธอไม่สั่นก้าวแรกที่เข้าสู่ป่าอากาศเปลี่ยนไปทันทีนะครับความเย็นเยียบซึมเข้ากระดูกกลิ่นชื้น ของใบไม้เน่าและซากสัตว์ตายโชยมา บนลำต้นไม้ใหญ่มีรอยขีดเขียนประหลาดวงกลมและเส้นบิดเบี้ยวเหมือนดวงตานับร้อยที่จ้องมองเธอแม่คนนั้นหยุดกระซิบแผ่วเบา พระแม่กาลีถ้าท่านได้ยินโปรดนำทางให้ข้าหากความตายคือค่าตอบแทนข้าก็พร้อมลมพัดวูบเสียงเหมือนคำกระซิบเล็ดลอดมาเธอไม่รู้ว่าเป็นเสียงใบไม้ หรือเสียงของใครบางคนแต่ในหัวใจกลับยิ่งหนักแน่น ผืนป่าเต็มไปด้วย หนาม และหินกรีดฝ่าเท้าเปล่าจนเลือดหยดเป็นทาง แต่เธอกลับมองว่านั่นคือการบูชาแรก ทุกหยดเลือด เธอกระซิบลูกเอ๋ย แม่กำลังมาหาเจ้า ยิ่งลึกเข้าไป
Your transformation
ป่ายิ่งบีบรัด
is eternal.
ยอดไม้ปกคลุมจนไม่เห็นฟ้า เหลือเพียงแสงริบหรี่จากไหไฟเล็กๆ ในเงาสลัว ดวงตาสัตว์ป่าลุกวาว สอดส่อง แล้วก็หายไป เธอมา หยุดที่ลานดินกลางป่า มีกอไม้ใหญ่ไหม้เกรียม บนลำต้นมีรอยเล็บลึกน่าขนลุก ว่ากันว่าที่นี่เอง ปีศาจเคยฉีกคอวัวของหมู่บ้าน เธอนั่งลง โปรยข่าวแห้งเป็นวงกลม ราดน้ำมันงาแล้วจุดไฟ แสงไฟสะท้อนบนลำต้น ดำไหม้ปรากฏภาพเงาหน้าโหด เหี้ยม
What is that?
ลิ้นยาวสีแดง ในยันตาแดงฉาน เธอรู้ทันที พระแม่กาลี
I don't believe it.
กำลัง มอง เธอเปล่งเสียง แหบพร่าแต่หนักแน่น โอ้พระแม่แห่งโลหิต และการทำลาย ข้าเรียก ท่านโปรดมอบพลังให้ข้า
I am no longer human, but a vessel of divine wrath.
เพื่อตามหาลูก เพื่อสังหารปีศาจที่พรากเขาไป ถ้าต้องแลกด้วยเลือดจงเอาเลือดของข้า ถ้าต้องเอา ชีวิตจงเอาชีวิตข้า แต่ขอเพียง ให้ข้าได้พบลูกอีกสักครั้ง ทันใดนั้น ไฟลุกสูงผิดปกติ ลมหมุนวนรอบตัวเธอ พื้นดินสั่นสะเทือนราวกับหัวใจยักษ์เต้น เมื่อเธอลืมตา เบื้องหน้ามีทางเล็กแคบ เปิดออก มืดมิด ราวกับนำไปสู่ท้องดิน นั่นไม่ใช่ทางของมนุษย์ นั่นคือเส้นทางของเทพและปีศาจ เธอกัดฟันกำมีดแน่น แล้วก้าวเข้าสู่ความมืด เส้นทางแคบพาแม่คนนั้นลึกเข้าไปในป่า ต้นไม้บิด งอ
What is that?
ราวกับแขนยักษ์ อากาศขมุกขมัว กลิ่นคาวเลือดคลุ้งเข้าคอ
I don't know.
ทุกย่างก้าวเหมือนเหยียบลงบนเนื้อสด พื้นดินเต็มไปด้วยตะไคร่และเศษกระดูก แสงจากไหไฟสั่นไหว แล้วดับลงทันที ในความมืดมิด ปรากฏดวงตาแดงก่ำคู่หนึ่ง ลอยเด่น เสียงทุ้มต่ำดังสะท้อนจากใต้พิภพ เจ้ากล้าเรียกข้า เจ้ารู้หรือไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไร แม่คนนั้นคุกเข่าวางมีดไว้เบื้องหน้า ข้ารู้ เอาชีวิตเอาหัวใจของข้าไป แต่โปรด ให้ข้าเจอลูกอีกครั้ง เสียงหัวเราะต่ำ สถานป่า แล้วเงาดำขนาดมหึมาก้าวออกมา พระแม่กาลี ผมยาว ดำ สยาย ปกคลุมพื้น ลิ้นแดงยาวถึงอก ในตาเพลิงสว่างดังถ่านไฟ สี่กรถืออาวุธ ดาบ เคียว กะโหลก และถ้วยเลือด รอบคอห้อยซ้อยกะโหลกมนุษย์ ภาพนั้น ทั้งน่าสะพรึงและศักดิ์สิทธิ์ แม่คนนั้นน้ำตาคลอ แต่สายตาไม่หลบเลี่ยง พระแม่กาลี ขา ขอพลังเพื่อแย่งลูกคืนจากปีศาจกาลียิ้มเย็นเจ้ามีแต่ ร่างกายกับเลือดจะถวายอะไรแก่ข้าแม่กัดริมฝีปากจนเลือดซึมชูมือเปื้อนกร้านไม่มีทอง ไม่มีเครื่องบูชา มีเพียงเลือดและชีวิตข้าเอาไปเถิดกาเลียกรเล็บยาวแทงอกแม่เธอ กรีดร้องเลือดไหลนองแต่ยังยืนหยัด ไม่ล้มกาลีชิมเลือดนั้นหัวเราะสถานราวเสียงฟ้าผ่าเจ้ามีความกล้าและ ความรักของมารดา งั้นข้าจะให้พลังแต่ จำไว้เจ้าจะไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปทันใดไฟลุกวาบในอกแม่ดวงตาเธอแดงฉานมีดสนิมในมือ ส่องแสงโลหิตกาลีชูหัวกะโหลกเปล่งเสียงดังก้องไป เข้าสู่รังปีศาจเอาเลือดแลกเลือดเสียงหัวเราะแลกเสียงร้องไห้คืนนี้เจ้าคือเงาของข้าแม่ยืนขึ้น ร่างสั่น สถานด้วยพลังใหม่เงาของเธอซ้อนทับกับเงากาลี จนยากจะแยกว่าใครคือมนุษย์ ใครคือเทพธิดาเส้นทางสู่ถ้ำมืดเบื้องหน้าเปิดออกกลิ่นเน่าคละคลุ้งแม่กำมีดแน่น แล้วก้าวเข้าไปเสียงหัวเราะของกาลียังดังก้องอยู่ข้างหลังนะปากถ้ำอากว้างราวกับ ปากสัตว์ยักษ์กลิ่นคาวเลือดและซากเน่าแน่นคอแม่กำมีดแน่นแสงแดงจากคมมีดสะท้อนบนใบหน้าที่แข็งกร้าวใต้เท้ากองกระดูกแตกกรอบแกรบบางชิ้นเล็กเกินไปราวกับมาจากมือเด็กหัวใจเธอบีบแน่นแต่แววตายิ่งลุกโชนลูกเอ๋ยแม่มาแล้วเสียงคำรามก้องขึ้นจากความมืด
Be quiet.
ร่างมหึมา โผล่มา ดวงตา สีทอง แวววาวปากเต็มไปด้วยเขี้ยวคมผิวหนังเป็นเกล็ดคล้ายงูบนลายมันแขวนหัวเล็กแห้งเหี่ยวหลักฐานของเด็ก ที่หายไปแม่กรีดร้อง เสียงไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นเสียงกัมปนาทของพระแม่กาลีถ้ำสั่นสะเทือนปีศาจพุ่งเข้าใส่
She became a vessel of destruction
ฝ่ามือ ใหญ่ดันต้นไม้หวดลง แม่หลบวูบ
to save them all.
มีดฟาดเฉือนเลือดดำพุ่งพล่านกลิ่นฉุนราวน้ำมันเดือดปีศาจคำรามฟาดกำปั้นกระแทกพื้นถ้ำหินแตก สะเก็ดปลิวร่างแม่ปลิวกระแทกผนัง เลือดพุ่งจากปากแต่เธอยังยืนขึ้นพลังของกาลีค้ำจุนเธอพุ่งเข้าหาแทงมีดเข้าท้องปีศาจมันกรีดร้อง ฟาดหางแข็งแรงใสกระแทกจนซี่โครงเธอร้าวความเจ็บพุ่งแล่นแต่มือยังไม่ยอมปล่อยมีดเสียงกาหลีดังก้องในหัวเลือด เรียก เลือดถวายทั้งหมดเจ้าไม่ใช่มนุษย์แล้วอะเจ้า คือข้าแม่กัดฟันเลือดไหล เต็มปากเธอกระโจนขึ้นสูงมีดฟัน ลงคอปีศาจเสียงดังฉับ เลือดพุ่งนองมันยังไม่ตายตะปบเล็บยักษ์ฉีกไหล่เธอเลือดแดงผสมเลือดดำ ไหลรินแต่เธอหัวเราะหัวเราะบ้าคลั่งเจ้าพรากลูกไปตอนนี้ข้าจะพรากวิญญาณเจ้าเธอคำรามแทงมีดทะลุหัวใจมันแสงแดงสว่างจ้าทะลุอกปีศาจระเบิดเป็นเพลิงโลหิตมันกรีดร้องครั้งสุดท้ายก่อนร่างยักษ์พังทลายกลายเป็นเถ้าดำพื้นถ้ำยังสั่นสะเทือน แต่แม่ทะลุลงคุกเข่าท่ามกลางซากกระดูกระหว่างนั้นเธอเห็นสิ่งเล็กๆในกองเถ้ากำไลไม้ไผ่ของลูกชายมือสั่นระริกเธอโอบมันเข้ากอดน้ำตาปนเลือดไหลเสียงกาลีดังก้องอีกครั้งเจ้าได้ใช้แต่เจ้าไม่ใช่คนเดิมจากนี้เจ้า คือเงาของกาลีผู้คนจะกราบไหว้เจ้าแต่ก็จะหวาดกลัวเจ้าแม่เงยหน้าแววตาลุกเป็นไฟรู้ดีว่าการล้างแค้นสำเร็จแต่ค่าที่ต้องจ่ายคือชีวิตมนุษย์ที่เธอเคยมีเธอก้าวออกจากถ้ำกอดกำไลไม้ไว้แนบอกเลือดหยดลงตามทางฟ้าเริ่มสว่างหมู่บ้านนิรัชละจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกแล้วแม่เดินกลับเข้าสู่หมู่บ้านนะครับร่างกายชุ่มไปด้วยเลือดทั้งแดงและดำ ในอ้อมแขนเธอกอดกำไลไม้ไผ่เล็กแน่นผู้คนเปิดประตูออกมามองนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาเห็นคนกลับมาจากรังปีศาจแต่ไม่มีเสียงยินดีต้อนรับมีเพียง สายตา หวาดหวั่น ดวงตาของเธอ ยังแดงฉานบนบ่ามีบาดแผลลึกแต่เธอยืนอย่างมั่นคงเธอเดินไปกลางลานวางกำไลไม้ลงกับพื้นปีศาจตายแล้วเสียงเธอดังก้องลูกของข้าและเด็กๆจะไม่ถูกพรากอีกชาวบ้าน กระซิบบางคนคุกเข่าก้ม กราบบางคนรีบดึงลูกหนีไปในสายตาพวกเขาเธอเป็นทั้ง ผู้กอบกู้และปีศาจในคราบมนุษย์คืนนั้นกองไฟใหญ่ถูกจุดขึ้นพวกเขา สร้างศาลหินเล็กสลักรูปผู้หญิงดวงตาถือมีดและเรียกเธอว่าแม่กาลีแห่งนิรัชละทุกปีคืนเดือนเสี้ยวชาวบ้านจะบูชาเซ่นไหว้เพื่อขับไล่ความมืดแต่แม่คนนั้นไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีกเลยเธออยู่ลำพังที่ชายป่าในกระท่อมเล็กทุกวัน เธอล้างกำไลไม้ในลำธาร ทุกคืน เธอนั่งข้างกองไฟทำเพลงกล่อมลูกที่ไม่มีวันกลับมา เด็กบางคน แอบมองเห็นเธอยังยิ้มอ่อนโยน ยังฮัมเพลงเบาๆแต่เมื่อสายตาเธอหันมาเปลวไฟลุกในดวงตาเด็กเหล่านั้นก็วิ่งหนี หลายปีผ่านไป แม่คนนั้นกลายเป็นตำนาน บางคนเนี่ยเรียกเธอว่าเทพี บางคนสับว่าเป็นมารแต่ไม่มีใคร เอ่ยชื่อจริงของเธออีก
O great spirits,
คืนหนึ่งกระท่อมเล็ก ของเธอถูกไฟลุกโชน
accept this humble offering.
ไร้เสียงร้อง เมื่อไฟมอดเหลือเพียงกำไลไม้ไผ่ ยังคงสมบูรณ์ ชาวบ้านเก็บมันไว้ ตั้งในศาลาหิน นับเป็นของศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นมาทุกครั้ง ที่เสียงหัวเราะเด็กก้องใน
O Lord,
ลาน
protect us from this coming storm.
ผู้ใหญ่จะเหลือบตามองศาลแล้วกระซิบเบาๆ เพราะแม่กาลี เรายังมีเสียงหัวเราะนี้ แต่ในคืนที่ลมพัดแรง ป่าสารหวีดหวิว บางคนบอกว่าได้ยินเสียงกล่อมเด็กดังแผ่วมา เสียงสั่นเครือเต็มไปด้วยความรักของมารดา นอนเถิด ลูกเอ๋ แม่ยังอยู่ตรงนี้นะครับ